สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ MJX นะครับใน body ของ Ford นะครับผมนะครับ Ford Bronco นะครับอันนี้ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ยังไม่ได้ลงพื้นนะครับ ยังไม่ได้วิ่งยังไม่ได้เสียบแบตใดๆทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะลุยน้ำได้กันน้ำด้วยนะครับ งานดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไต่ นะครับ งานปีนนี่อย่างนี้โอเคเลยนะครับ ภายในนะครับ นี่ให้ดูอย่างนี้นะครับผมนะฮะ servo ที่ให้มา ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับผมนะฮะมอเตอร์ brushless นะครับ speed มีพัดลมติดอยู่ด้วยนะครับ กันน้ำนะครับผมนะอันนี้จะเป็นกล่องชุด receive นะครับ อยู่ในนี้ทั้งหมดนะฮะนี่พร้อมกับระบบไฟนะครับสี่ step นะ นะครับมีติดค้างมีกระพริบเป็นจังหวะนะครับผมนะทั้งหมดสี่ step นะครับ งานดีมากนะครับ นี่ นะครับให้มาพร้อมกับรีโมทรุ่นนี้นะครับผมนะฮะ นี่นะครับปรับช้าปรับเร็วได้นะครับ ตั้งศูนย์ได้นะครับ trim ได้ปรับ step ไฟได้นะครับ แล้วก็มี channel เหลือนะครับสำหรับการใส่ winch ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะรีโมทนี้ใช้ถ่านแค่สองก้อนนะครับผมนะ เป็นขนาดไซส์ เอ แล้วก็ มีแบตเตอรี่แถมมาให้นะครับ เป็นลิเธียมไอออนนะครับขนาด สองพัน นะครับ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีพวกประแจเครื่องมืออะไรมาให้นะครับ ผมรวมถึง ตัวสปริงด้วยนะนะครับ ใครสนใจนะครับก็ลอง กดหามาลองเล่นกันดูได้นะครับหนึ่งต่อสิบสองหน้านี้นะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ ตัวใหญ่ นะครับ งานดีสีสวยนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูเรื่องระบบไฟกันนิดนึงนะครับ ผมนะไฟก็จะมีสี่ step นะครับ นับจาก step แรกนะครับ นี่นะครับ step แรกนะครับ เปิดสว่างหมดเลยนะครับ step สองกระพริบพร้อมกันนะครับ step สามนี่กระพริบแบบนี้นะครับกระพริบสลับกันโอ้โห อันนี้ให้ feel เหมือน รถตำรวจเลยนะครับ อ่าอันที่สี่ นี่ โอ้ยแจ่มเลยสว่างมากนะครับไฟนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ทั้งหมดมีสี่ step นะครับนี่ servo นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองวิ่งให้ดูกันนิดนึงแล้วกันโอเคคราวนี้มาลองทดสอบวิ่งให้ดูนะครับ ผมจะเริ่มจากการปรับ คันเร่งให้น้อยสุดนะครับแล้วจะกำ stick นะครับกำไกปืนนะฮะให้มันเต็มที่เลยนะครับ ช้าสุดของมันได้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเรากำ ไกปืนนะครับ หรือไกคันเร่งนะครับสุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ นะครับ เอาไว้สำหรับไต่เนียนๆนะครับเนี่ยไต่เนียนๆนะครับเนี่ย นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้แบบโหมด slow นะ นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองเอาแบบคันเร่งสุดนะครับผม คันเร่งสุดดูนะว่า มันจะเร็วได้แค่ไหนนะครับ อ่า ดูนะครับหนึ่งสองสามโอ้ ไปแล้วไปแล้ว อ๋อนะครับ อ่ากลับมา โอ้ ฟับโอ้โห ดูครับดู นี่นี่ นี่ อันนี้รถใหม่ๆเลยนะครับผมมาแกะกล่องเมื่อสักครู่เองนะฮะ รถใหม่ๆนะครับเดิมๆจากกล่องนะครับ นี่นะฮะนี่ดิฟดิฟไปดูเลยนะนี่นะครับความแรงของเขานะครับผม อ่า เป็นไงแจ๋วไหมเปิดไฟดูนิดนึงครับผมนี่ นี่ ครับซูมนิดนึง อ่านะครับ นี่ MJX นะครับ Ford Bronco นะครับผมนะฮะ สุดยอดนะครับรุ่นนี้ยุ่นยอดนิยมเลยหายากมากนะครับราคาดีด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับผม